สวัสดีค่ะ คุณฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดปัตตานี รับแร่ธาตุก้อนจังหวัดปัตตานีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบลัง จังหวัดยะลาจำนวนเจ็ดสิบลัง รวมเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบลัง เพื่อเตรียมการส่งมอบให้กับสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพณศูนย์การเรียนรู้สำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าตำบลเปียมุมัง อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี และในวันเดียวกัน จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดสงขลา เข้าพบนายซัมซูดิง มะสาสา ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ โดยเจ้าหน้าที่ชุดได้เก็บรายการเป็นการรายงานการผสมเทียมและมอบน้ำเชื้อโคแช่แข็งสายพันธุ์นทพ เพื่อใช้ในการปรับปรุงสายพันธุ์โคให้เป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งได้แนะนำวิธีการป้องกันโรคที่เกิดขึ้นกับโค ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ บ้านไร่ หมู่ห้า ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ทั้งหมดนี้เป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการดูแลลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบค่ะ